วันนี้เราจะมากินร้านโคตรยำค่ะ
ดูดูกูนะ
โอ้ร้องไห้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบแท็บแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K ห่างหายจากการกินยำไปนานนะคะ วันนี้เราจะมาร้านยำร้านเด็ดในกรุงเทพเลยนะ ซึ่งปกติเราก็ชอบไปกินยำตามจังหวัดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
ภูเก็ตพัทยาหรือจันทบุรีอะไรอย่างนี้เนาะ
เรายังไม่ค่อยได้มากินร้านยำเด็ดๆในกรุงเทพเลย วันนี้เราจะมากินร้านโคตรยำค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าร้านเนี้ยเด็ดมากๆนะคะ เพื่อนๆไปรีวิวนะ เพื่อนๆยูทูบเบอร์เขาบอกว่าอร่อยมากๆ ก็เลยต้องมาจัดกันซะหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินร้านโคตรยำที่ห้วยขวางกันนะคะ ซึ่งร้านเนี้ยสะดวกสบายมากๆทุกคน เพียงแค่คุณขึ้นจาก เอ็ม อาร์ ที ห้วยขวางนะคะ ก็ถึงเลยจ้ะ โอเค ไปกินข้าวกันค่ะ ถึงร้านแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันทุกคน เพราะว่า
อะไรอยู่ในมืออะ
อ่า มารี เอส เอส ค่ะ โอเค เดี๋ยวเข้าร้านกันก่อนเนาะ
กำลังใจจดใจจ่อกับการสั่ง
ใช่ เพราะว่าหิวมาก มาดูเมนูกันนะคะทุกคน นี่ ยำกุ้งสดนะคะ ยำกุ้งสุก ยำหมูยอนะคะ อันนี้คือต้องสั่ง ยำไข่แดงเค็มคือหมด วันนี้ทุกคนอดกินนะคะ มียำไข่แมงดานะคะ ยำปลาดุกฟูนี่ก็คือต้องสั่งนะคะ โคตรยำนะคะ อันนี้ ห้าร้อย บาท แต่ก็จะมีแบบปลาหมึก ปูสด ปูสุก กุ้งสด กุ้งสุกอะไรเงี้ย แต่ว่าเราไม่กินของสดช่วงนี้นะคะ เราก็เลยแบบไม่ได้สั่งเนาะ ยกเว้นให้หนึ่งคือแซลมอน ใช่ไหมคุณโอ๊ค ของโปรดคุณโอ๊คใช่ไหมอืม
ของ ไม่ใช่ของโปรดใครบ้างอะยำแซลมอนเนี่ย
เออ แล้วก็ยำหอยนางรมแบบจุกๆก็ต้องจัดนะคะ ของทอดก็คือสั่งเยอะแล้วค่ะ แต่วันนี้ไก่ทอดก็หมด เดี๋ยวไปรอดูอาหารกันนะคะ ก่อนกินอาหารนะคะ เราก็ไม่ลืมที่จะกินนี่ค่ะ อมารี เอส เอส นะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่ได้ทำกับคุณเอมมี่กิติยานะทุกคน ช่วยเรื่อง block burn เร่งการเผาผลาญนะคะ แล้วก็คุมความอยากอาหารด้วย คือกินตัวนี้ได้คุณประโยชน์เยอะมากๆเลย แต่ว่ามีคุณประโยชน์สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะ อาทิตย์หน้าเราจะบอกทุกคนว่าคืออะไรนะ ตัวนี้บอกเลยว่ากินแล้วอะน้ำหนักลดดีมากๆนะคะ คนที่แบบดื้อยาหรือว่าแบบกินยาลดความอ้วนบ่อยๆ แล้วน้ำหนักลงช้าหรือไม่ค่อยลงตัวนี้ช่วยคุณได้แน่ๆ แน่นอนเลยค่ะ สายของทอดของยำของรสจัดต้องจัดตัวนี้เลยนะ อมารี เอส เอส นะคะ ใครที่อยากได้นะคะ ของมาน้อยจริงๆ ให้ไปติดตามเพจ อมารี เอส เอส ใน Facebook นะคะ หรือว่า ไอ จี เป็น อมารี เอส เอส สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ ไลน์ แอดนะคะ แอท อมรี เอส เอส นะจ๊ะ ของหมดอดนะคะ คือใครที่อยากได้ต้องไปติดตามไว้เลย ของมาปุ๊บ แอดมินจะแจ้งลูกค้าเลยว่าอ่ะของมาแล้วนะอะไรนู้นอย่างนี้เนาะ รับรองว่าคุณจะต้องได้ก่อนใครแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดอยาก เอล เอส หุ่น S คิดถึงอมรี เอส เอส นะจ๊ะ อืม แล้วก็ที่สำคัญไม่ลืมที่จะล้างมือด้วยค่ะ ตัวนี้เราใช้ Life Kit นะคะ แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ผสม แดนดิไลออน และอะโลเวราช่วยให้มือเนียนนุ่มเนาะ ที่สำคัญราคาน้องถูกมากๆนะคะ ราคาขวด หนึ่งพัน มิลลิลิตร อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้น หนึ่งร้อย มิลลิลิตร อยู่แค่ ยี่สิบเก้า บาท แล้วก็ ห้าสิบ มิลลิลิตร อยู่แค่ สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ไปสั่งกันได้ที่ไลน์ตรงนี้เลยค่ะ
ถ้าอยากสวยเหมือนคุณ Tabbii ก็อย่าลืมนะครับ
อ่ามาแล้วนะคะ อาหารที่เราสั่งทั้งหมดอะ
มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แปดเมนูนะคะ แต่เก้าจานเพราะเราสั่ง
หมูสามชั้นทอด
หมูสามชั้นทอดมาสองจานทุกคน เพราะมันน่ากินมาก
น่ากินมาก
เมื่อกี้คุณโอ๊คแอบกินไปแล้วบอกว่าอร่อยมากนะคะ อ่ะเราจะกินอะไร มาร้านยำเราต้องกินอะไร
กินไม่ต้องเอานี่มาจิ้มน้ำยำสิ
อุ้ยดูชิ้นดิ แล้วเขามีหอมเจียวข้างบนด้วยนะ อู้จิ้มน้ำยำด้วยอ่ะมา
จิ้มน้ำยำสักหน่อยกลายเป็นยำคอหมูทอดเอ้ยไม่ใช่
ปังมาก
ห้วยขวางคือใกล้เราใช่ไหม
คือร้านเนี้ยเขาบอกว่ามีทั้งหมด หก หรือ เจ็ด สาขานะ เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ข้างล่างนะคะ
อืม
ก็ไปตามใกล้บ้านท่านได้เลย แทบอยู่หลังทองหล่อใช่ไหม มันก็น่าจะใกล้สุดแล้วมั้ง แล้วสาขาเนี้ยสวยด้วยไง search ในเน็ตแล้วสวย เข้ามาข้างในก็คือพระพิฆเนศเยอะมาก ตกแต่งแบบสไตล์วัดแขก ขอเบิ้ลอีกคำหนึ่งไม่ไหว อร่อย
อร่อยมากนี่ผม
อันนี้เอาชุ่มๆน้ำยำเลย
ไม่ต้องจุ่มน้ำยำก็อร่อยนะ คือของเขาดีจริงๆ
หนังกรอบไม่เหนียว
อืม
มาแซลมอนค่ะคุณโอ๊ค
คือแบบเราจะแบบมีตัดกันไปบ้างใช่ไหมเบื่อเดี๋ยวผู้ชมเบื่อเผื่ออยากจะเห็นเรากินยำหลายๆมุม
ใช่ มา หมูยอของโปรดคุณโอ๊คค่ะ หมูมะพร้าวอ่อนแล้วก็หมูยอเน้นๆนะฮะ
น้ำ ครับ อือหือ
ว้าวว้าว หืมหมูยอโคตรอร่อย มา อันนี้ก็ของโปรดแทบคุณโอ๊คก็ชอบกิน ยำปลาดุกฟูค่ะ ปลาดุกฟูเน้นๆ ก็ทอดใหม่อะแต่ร้านนี้จะแซ่บกว่า after ยำนิดนึง after ยำจะหวานกว่านิดนึง
อืม
ยำปลาหมึกของโปรด ให้ใหญ่มาก เดี๋ยวให้ดู โอ้โหดูดิ
อืมอืม ร้านนี้จัดจ้านจริงนะ
อืมแต่ปลาหมึกอร่อยมากปลาหมึกสดนะฮะไม่คาวเลย
แล้วเขาลวกแบบไม่สุกเกิน
อืมพอดีพอดี
มันจะมันจะมีมีแบบดึงๆอยู่อ่ะ
อืม
หอยนางรม จะป้อน
ไม่ต้องขาดสองตัวพร้อมๆเลย
โอ้โห คุณ
หอยนางรมนะฮะมา
หวานหวาน
อร่อยเนาะ
อืม
จดน้ำยำเพิ่ม หอยนางรมสดมาก
เสริมทับหน่อย
ดู
สถานีของทอดก่อนครับหนูโหเผ็ดมาก
แต่ปังอยู่นะชอบ
อืม
อร่อย ไม่ได้กินยำแบบนี้นานแล้วนะ
อืมนาน
มาต่อจานต่อไปนะฮะยำกุ้งสุกนะฮะเดี๋ยวตักให้ค่ะคุณโอ๊ค
ขอบคุณครับ
กุ้งตัวถือว่าโอเคเลยนะค่อนข้างใหญ่คนให้ดูโอ้แบบใช้ได้เลยอ่ะ
อืม กินทั้งหาง
อืม กรอบกรุบมาเราจะซ้ำนะฮะใส่หัวหอมลงไปแล้วก็ใส่ยอดมะพร้าวลงไปนะฮะ
Tabbiiนักกินกุ้งกรอบอืม
อร่อยมาก
อืม
มันไม่นี่นี่นะ
อืมโอ้
ปู ตัวคือค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะได้สองตัวด้วยนะทุกคนจานนี้แค่สองร้อยสี่สิบมาดูดปูกันดีกว่า ปูสดนะเนื้อแน่นอันนี้คือยอมรับว่าสดดูดปุ๊บอะคือมันออกมาเป็นชิ้นอะมันไม่ได้ออกมาเป็นเละๆๆ
อืม เบิ้ลเหรอจ๊ะ
ใช่ใช่ใช่ปูอร่อย อร่อยอร่อยปูยอมรับเลยดีมาก
แต่ที่นี่ดี
ที่นี่ปูแบบหวาน
นี่ก็ของทอดเหมือนกันปลาดุกฟู
มา พี่วินต้องชอบเพราะพี่วินชอบกินยำปลาดุกฟู อืมปังมาก
ว้าว
นี่ถ้าทางจะชอบยำหมูยอจริงนะคุณโอ๊คเพราะว่ากินยำหมูยอแบบไม่หยุด
รัวๆเราอะวางจานผิด
อ๋อเหรอ
คุณอะเอาปลาดุกฟูคุณไปเอาหมูยอผม้มา
ได กรอบหรือปะยำปลาดุกฟู
อือหือ แล้วถั่วไหมครับถั่วคั่วสดนี่คือแบบ
ดีอะยักษ์กี่ตัวเอ่ย
แบบดีแบบครั้งอย่างเงี้ยดี ดี
<laughs> เราให้ถั่วเยอะมากถั่วลิสงแบบเยอะ
เราเป็นคนชอบกินถั่วลิสงแบบ
ใช่ไหม
ใช่ถั่วลิสงที่เขาแบบไปคั่วมาสดๆอร่อยอร่อยจริง
อ๋อใครที่ยังไม่ได้ไปตามเพจ Facebook นะคะก็ไปตามได้ที่ Tabbii ก้องธรณินนะแล้วก็ ไอ จี ก็คือ Tabbii ก้องธรณินเหมือนกันเนาะสามารถพูดคุยกันผ่านไลฟ์ได้แบบง่ายมากมีคนชอบแบบถาม ดี เอ็ม เรื่องร้านอาหารอะไรก็ ดี เอ็ม มาได้นะคะถ้าเกิดเห็นก็จะรีบตอบเลยแต่ว่ามันบางทีก็ค่อนข้างเยอะสำหรับคนที่แบบไม่ได้ตอบก็คือขอโทษด้วยเพราะบางทีมันรันมาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืมปังมาก
เอา คุณ Tabbii
เหงื่อแบบคือ
เหมือนคนเอาสเปรย์นี่
เป็นน้ำแร่
สเปรย์น้ำแร่มาพ่นใส่หน้าประมาณสองนาทีอะเมื่อก่อนอ่ะจะมีแบบเมื่อก่อนคนจีนจะเยอะมากเลยแถวห้วยขวางเนี่ยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครอยากจะมาทานร้านยำแถวห้วยขวางก็มาก่อนที่นักท่องเที่ยวจะกลับมา
อืม ใช่ใช่ใช่เออใช่ใช่
เพราะไม่งั้นจะไม่มีที่จอดจะไม่มีที่จอดเลย
เออใช่ร้านนี้ก็ดีอย่างหนึ่งคือสะดวกมากที่จอดรถก็คือจอดหน้าร้านได้เลยอย่างที่มาตอนนี้ไม่มีคิวแต่ถ้าเย็นๆเนี่ยคือคิวยาวมากแต่คืออิ่มแล้วอะปกติกินไม่เยอะกว่านี้เพราะว่าแบบ
อมรีเอสเอส
อืมกินอเมริเอสเอสแล้วแบบอิ่มเร็วจริงๆนะฮะช่วงนี้เหมือนว่าทุกคนจะเริ่มออกไปเที่ยวกันต่างจังหวัดได้มากขึ้นแล้วเนาะ
โอ้เยอะนะอืม
ใครที่มีไอเดียไปเที่ยวต่างจังหวัดที่ไหนบ้างมาบอกแทบหน่อยเพราะตอนนี้คือแบบเบื่อกรุงเทพมากๆนะฮะแต่ว่าเราอะไปแบบค่อนข้าง isolation หน่อยนะแบบเหมือนประมาณว่าแบบไม่ต้องเจอคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะแทบก็ยังกลัวโควิดอยู่นะฮะนี่แบบคอลลาเจนเน้นๆทั้งนั้นเลยเนาะทุกชิ้น
อือฮึ อืม ยำปลาดุกฟูนี่คือตัวเผ็ดเลยอะ ในไฟล์เสียงก็จะมีเสียงแบบ อย่างเงี้ยกันอยู่เรื่อยๆนะครับ
เออใช่เผ็ดแต่กุ้งที่นี่ดีนะลวกไม่แข็งเลยอะยังกรอบอยู่อะไม่แบบลวกแบบ overcook อะ
โหปกติ Tabbii ไม่เคยกินน้ำหมดนะเนี่ย แฉะมาเชียร์
<laughs> จริงๆเอาจริงๆพูดจริงๆก็คือภูมิใจในตัวคุณโอ๊คนะนางกินเผ็ดไปแล้วเมื่อก่อนกินไม่เป็นไง อย่างที่แบบเห็นคลิปแรกๆคือกินวิงแซบก็คือเผ็ดแล้วอะเดี๋ยวนี้แบบ กินเผ็ดได้เท่าแทบแล้วอะบางทีกินเผ็ดกว่าด้วยอะนี่กุ้งนะคะ on top ด้วยหอมแดงแล้วก็มะพร้าว
การกินเผ็ดมันเหมือนกับการเอาต้องเอาชนะ
ใช่
มันต้องเอาชนะความเผ็ดของตัวเองอะ
ทำไมเราชนะความเผ็ด
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะกินเผ็ดเกินนะครับผมเพราะถ้ากินเผ็ดมากๆเกินไปคนแพ้ก็คือคุณอยู่ดี
<laughs> กินเผ็ดกันไปก็จะท้องเสียได้ นี่มันมีมะพร้าวแบบ เน้นๆนะทุกคนดูดิ มาอุ้ยเดี๋ยวนะเขี่ยพริกก่อน <laughs> เดี๋ยวตาย มาที่รักปูคนละคำ
นี่แหละทันดี
หืม ไม่พอ อีกคำหนึ่ง กินแบบไม่ต้องพูดกัน
ก็พูดไม่ได้ นี่ถึงดูดปูนะ
โอ้ยร้องไห้ อืมเมื่อกี้ดูดปูใช่ไหมคะคุณผู้ชมก็คือดูดแล้วแบบ
พลิกเข้าไปปุ๊บ
น้ำตาไหลแต่เช็ดตาตอนนี้ไม่ได้
ถึงขั้นนี้ไลฟ์คลิปก็ไม่ช่วยนะครับผมเพราะฉะนั้นทุกคนถ้ามือเลอะกินยำอย่าฉีดแอลกอฮอล์แล้วคิดว่าจะแบบหน้าตัวเองได้
อืม มันไม่ช่วย
มันไม่ช่วย
โอเคตอนนี้นะคะก็คือเกือบหมดทุกจานนะทุกคนคือต้องบอกเลยว่าร้านเนี้ยอร่อยมากเป็นร้านยำอีกร้านหนึ่งที่แบบเออไม่เคยมากินแล้วคือสุดท้ายมากินแล้วแบบเอ้ยอร่อยอ่ะซึ่งรสชาตินี่ก็คือให้เต็มแบบสิบเลยวัตถุดิบก็คือให้สิบจะมีทั้งหอยนางรมปูปลาหมึกที่แบบสดมากๆนะคะแซลมอนก็คือดีสุดๆเลยนะสำหรับเมนูโปรดของแท็บนะในร้านนี้หมูสามชั้นทอดนี่ก็คือยืนหนึ่งมากยำปลาดุกฟูก็คือยืนหนึ่งแล้วก็ยำปูค่ะ
ปู ยำปู ดี
เลิศสุดๆอืมสำหรับคุณโอ๊คอะชอบอะไรบ้าง
หมูทอด
อืม
แล้วก็ยำหมูยอ
อืม
อืม
ปูหรืออะไร
ปลาหมึกชอบปลาหมึกชอบปลาหมึก
ปลาหมึกเออยำปลาหมึกก็อร่อยมากอ่ะสำหรับใครที่เห็นเรากินเยอะอย่างเงี้ย
ชอบปลา
ชอบถามมาใน inbox ไอ จี หรือใน inbox Facebook ว่าพี่แอฟกินอะไรคะทำไมไม่อ้วนนะคะ พี่แอฟกินนี่ค่ะอามารี เอส เอส นะคะ ตัวนี้กำลังออกมาใหม่เลย อย่างที่บอกว่าแท็บกับคุณเอมมี่กิติยา ลองมาแบบเกินครึ่งปีนะทุกคนประมาณ แปดเก้า เดือนแล้วอะคือลองให้มันแน่ใจก่อนว่าแบบใช้ดีจริง ๆนะคะ ถึงเอาออกมาขายสำหรับใครที่อยากได้ยาตัวนี้นะ ก็ไปติดตามได้เพจอามารี เอส เอส นะคะใน Facebook หรือ ไอ จี เป็น อามารี เอส เอส สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่าจะเป็น Line แอดนะคะ แอท อามารี เอส เอส นะ บอกเลยว่าตัวนี้ให้มากกว่าการบล็อกและ burn นะ ต้องไปจัดนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาเจอกันแบบสบายๆในร้านยำหลังจากห่างหายกันไปนาน ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้รับด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ และอย่าลืมไปตามคุณโอ๊คช่องพารอนพาไปเนาะเออขายทุกคลิปก็ไม่ไหวปะเนี่ย
อ้าวต้องขายทุกคลิปสิครับผม
เออโอเค โอเค อ่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย